เรื่องของอาหารเสริมข้าวยีสต์แดงของญี่ปุ่นยังไม่จบ ล่าสุดเสียชีวิตแล้ว 5 รายและป่วยเพิ่มอีกนับพันคน กระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการญี่ปุ่น รายงานจำนวนผู้ป่วยล่าสุด จากการบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของข้าวยีสต์แดง หรือเบนิโคจิ เพิ่มเป็น 1,224 คน นับถึงวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ในจำนวนนี้ 212 คนเป็นผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาล เพิ่มจากเดิมมากกว่า 150 คน ส่วนยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 5 รายจากโรคไต ผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหามีชื่อว่าเบนิโคจิคอเลสเฮลป์ผลิตโดยบริษัทโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลของญี่ปุ่น ซึ่งบริษัทผู้ผลิตถูกร้องเรียนอย่างถล่มทลายมากถึง 53,000 คำร้อง ล่าสุดเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นได้เข้าไปตรวจสอบภายในสำนักงานใหญ่ของบริษัทโคบายาชิในนครโอซาก้าเพื่อตรวจสอบระบบบริหารความเสี่ยงของบริษัท โดยใช้เวลาตรวจสอบนานถึง 2 ชั่วโมง ซึ่งการตรวจสอบที่บริษัทนี้เป็นความสมัครใจของบริษัทโคบายาชิเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ ด้านสื่อท้องถิ่นรายงานด้วยว่าโคบายาชิรู้ปัญหาของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารข้าวยีสต์แดงว่ากระทบสุขภาพของผู้บริโภคมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่เพิ่งเรียกคืนสินค้า 2 เดือนหลังจากนั้น ความล่าช้านี้ทำให้เกิดคำถามถึงความสามารถในการบริหารจัดการของบริษัทด้วย ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารข้าวยีสต์แดงของโคบายาชิอ้างว่าช่วยลดคอเลสเตอรอล เริ่มวางตลาดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 หรือ 3 ปีก่อน และขายไปแล้วราว 1 ล้านชุด นับถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ก่อนหน้านี้ผลการตรวจสอบโรงงานผลิตข้าวยีสต์แดงของโคบายาชิในนครโอซาก้า ตรวจพบสารที่มีชื่อว่ากรดพูเบรูลิก เกิดจากราสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสารต้านแบคทีเรีย และยาต้านมาลาเรียที่มีฤทธิ์รุนแรง อาจเป็นพิษได้ จึงทำให้โรงงานแห่งนี้ถูกปิดไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว